เดี๋ยวค่อยทำ
เอา
ไว้อย่างนั้นแหละ
จากเพลงไปในครัว
เอาในครัวเพลงมา
อันนี้เอาไปนู่นเดี๋ยวหนูจะเอา
อ่ะ
ใส่ถุง
อ่ะพี่ร้องไปเดี๋ยว
Don't worry
อ๋อจะร้องต่อใช่ไหม
'cause every little thing is gonna be alright.
หนูว่าจะ
Don't worry about a thing, 'cause every little thing
อันนี้ก็ถุง
แต่ถ้า ร้องเพลงอันนี้มันจะติดหรือเปล่าช่องหนู
is gonna rise up this morning,
อ้าวเหรอ มันจะติดเหรอพี่
the bright little rising sun. We are the birds, fish by night.
เดี๋ยวเอาถุง ตัดนะคะหนูก็จะตัดใส่ปลา
You and
ก็ใส่ปลา
playing.
ถุงละตัวแล้ว อีกถุงหนึ่งสองตัว
This is my message to you.
อันเนี้ยหนึ่งตัวถุงหนึ่งถุงหนึ่งแล้วเนี้ยสองตัว
อ๋ออันนี้คือถุงละตัว
ฉันก็มา
ทำเป็นสามถุง
entertain บ้าน
อ่าโอเค
คุณแม่น้ำทิพย์เด้อนี่เด้อก
งั้นเดี๋ยวหนูเอาใส่ถุงอีกอัน
ินข้าวอร่อยแล้วก็โอ้ย entertain แกเอ้ย เนาะ
นี่
แล้วก็จะมี
ปลาส้ม
ปลาสมแกเอ้ย แม่น้ำทิพย์เนี่ยเขาทำกับข้าวอร่อยทำอาหารอร่อยแล้วก็ทำขาย
อาหารอาหาร อืม
นี่ปลาสมปลาสมอร่อยมากเลย
ยกมือหน่อยแบบ โยกหน่อยโยกหน่อย โยกหน่อยโยกหน่อยแม่ครัว
นี่แหละแม่น้ำทิพย์มาแล้
อันนี้ถุง
ว น่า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 
ใส่ปลา
น่าอร่อยจริงๆได้เอามาได้อร่อยมากทุกอย่างเลย
หนูยังไม่ได้ให้พี่ลองชิมไหมนี่
เพราะฉะนั้นก็
อะไร
Don't worry
ลูก เดี๋ยวหนูเอาโหลออกก่อน
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy
โทษ
นี่
when the sky are gray.
อ่า
ลูกไหน
ลูก ใช่ลูกพลัมที่ดองอะค่ะเดี๋ยวหนูจะใส่พริกป่นเนาะ
And shine
มาชิมกันสีสันเป็นไงอะ
please don't
เดี๋ยวต้องชิม
จวด จวด
take my sunshine away.
จวด
เนี่ยมาบ้านแม่น้ำทิพย์เนี่ยอิ่มหนำสำราญ ลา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  ลาลาลา
แต่ว่าใช้มือจับใส่ถุงได้เลยไหม
ลา
ฮะ
ลา
ปลาเหรอ
อ่าฮะ
ลาลา
ได้
ลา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 
จะได้ช่วยใส่
เนี่ยดูว่าโอ้ยคนเขามีฝีมือเนาะเออ ฉันก็เลยมาพลอยกับเขา <laughs> อ่ะสีสันสีสันบันเทิง
สีสันมัน
นะเยอรมันนี่เจ๊เอ้ยดูเถอะเออ เราก็เนาะมีโอกาส
เห็นแบบนี้นี่แซ่บได้หรอลองชิม
ม
กรอบปะ
อืมกรอบอืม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 
กรอบไหม
ทั้งดองของทั้งทำกับข้าวแกเอ้ย
เดี๋ยวแกโอแฟนก็จะเข้าครัวหากับข้าวกินใช่ไหม
ขนมจีนขนมเส้น
เราจะได้ออกจากครัวไป
แล้วพี่ก็ต้องเอาอันนี้ใส่ให้มันเหมือนกันด้วยนะ
อืมใช่
ให้มันเหมือนกันหมด
อันนี้ให้ไป3 เม็ด
แบ่งให้มันเท่าๆกันนะพี่
อืมอืมกรอบกรอบ อืม ลูกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ลูกที่เราไปเก็บกันน่ะล่ะลูกอะไรล่ะ
อืม แข็งเนาะดองแล้วมันเนาะ
ลูกอะไรอะพี่แอมลูกพลัมมาจ้า
ลูกพลัมลูกพลัม
อื
เดี๋ยวก็ใส่พริกผง
ม เนาะใส่พริกป่นใส่น้ำตาลอืมเกลือ
ใส่น้ำตาลจ้า ใช่
ไม่ต้อง
น้ำปลา
ต้องซีมด้วยเหรอเธอ
จ้ะ มันจะได้อยู่นานๆนะพี่ความ
อ๋อความกรอบอะนะ
มันจะได้
นี่ก็ยังกรอบอยู่นะ
ฝนก็จะตกเนาะเหมือนจะ
เออกลางคืนจะตกหนักหรือเปล่า
เมื่อมองดูสาย น้ำวอน
โอ้หนูฉุนที่จมูกอะ
ฮะ
หนูฉุนที่จมูก
อืม จะเอาเข้าไปเลย
เมื่อ
อันนี้ก็คือใส่ขยะโอ้
จ้ะ
จะได้เอาถาดใส่เครื่องไปก่อนไหม
ใช่
เริ่มจะปวดขาแล้วเนี่ยเรา ต้องหาที่นั่งละ อ๋อยังอัดอยู่ใช่ไหมคะ หนูจะได้มีท่า
ทำไมไม่ปิดล่ะ
หนูจะได้มีท่าเต้นมันไม่เป็นไร ไอ้นี่หนูเยอะ
เราจะได้มีท่าเต้น
ใช่ใช่ต้องออกมา
น้ำปลา
ได้ปะ
พี่เพนชิม
ไม่ต้องคนเลยเหรอ
ฮะพี่คนสิพี่คน
ดูคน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 
นึกว่าไอ้นี่นะ พอยัง
น้ำตาล
เอา
ปุ๊บ อะไรเนี่ย
เอาแบตหมด
อ้าวพี่ยอด
มาแล้วไปแล้ว โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพอดี
โอ้ย
ฮัลโหล
เอามารับไป โอ้เอาเล่นตาเหรอ
เออเออเออ sorry sorry
คนไปซื้อกับข้าวทางนี้นึง
อืม
สัก2 นาทีนาทีหนึ่ง
หัดเรียนรู้ไปก็เดี๋ยวได้เอง
กุ้งที่เขาบอกว่าอร่อยใช่ไหม
หัวกุ้ง
หัวกุ้งทอด
อันนี้ลูกชิ้นหนูซื้อมาหนูก็ว่ามันก็ใช้ได้อยู่
อร่อย อร่อยทุกอย่างค่ะอร่อยทุกอย่าง
อืม
ปลาส้มนะคะปลาส้ม
อืม
ปลาสมปลาสมบานเองโคราช
พี่เพนชิม
อืม
อย่างอร่อยอย่างอร่อยพี่
อืมพี่ซื้อไปหลายรอบแล้ว
เห็นไหมพี่
รอบนั้นน่ะมันยังไม่เปรี้ยว
อืม ส้มตำค่ะ
หนูบอกกับพี่เพชรแล้วว่า
อืม อืม
หนูชอบผัก
อืม
มากผัก
ใช่ไหม
มากหลายมากแพง เอาแล้ว
พี่เอาไหม
นะเอาค่ะเอาเอา
เอามะระไหมคะ
อืม
เอามาละด้วยอืม
หัวกุ้งอร่อยอ่ะ
เอาหมดเลยใช่ไหม
หัวกุ้งอร่อยอร่อยทุกอย่างนี่ว่ะอ่ะ
กรอบหมดเลยอ่ะกรอบทั้งหนวดเลย
นะนะฮะ เออสรุปแล้วก็จะ
อืม
ตอนที่ว่าทำตอนที่หนูทอดตอนแรกเลยอะนะ
เดี๋ยว
อืม
แล้วหนูรอพี่มันละนานเกินมันเลยไม่กรอบ
คอย คอยจะ
ตอนแรกกรอบมาก
อืม
คอยจะบอกอย่างจักอย่างคอยจะบอกพูดอะไรจักอย่างเด้อ
เรายังล่ะ
คอยก็เห็นของเขากินหลายๆแต่เจ้าภาพนี่เจ้าของก็ให้แต่พักฉันนี่ฉันทำไงนี่
อ้าว
อืม
เอาก็
อันนี้ก็สวยอันนี้
เจ้าเสียวผักคอยก็ให้ผักตัว
อันนี้ก็สวย
สวย มวน
เอามาให้หนูก็ได้ผักอ่ะ
มวนกรึบมวนกรึบเออ
เอาไปสองลูก
อ่ะสอยสอย
ตักทีเดียว
สวยสวย
นกแต่แต่บินความหน่อยอู ผู้สาว มาซุ่มกันก็อุ่ม จังสี่ก็ว่าสอย
สวย
อืม
แต่มะลายเนี่ยหนูว่ามันจะขมกว่าไอ้ลูกใหญ่
เขาเรียกว่า
จะกินได้ไหม
ลูกใหญ่ ได้อยู่แต่ว่าลูกใหญ่จะไม่ค่อยขม
อืม
อืม
ขนาดนี้
อืม
แต่ว่าพี่ว่าอันเนี้ยชอบนะ
อืมอืม
ลูกใหญ่ไม่ขม
อืม
อืมแสดงว่าพี่ชอบกินขม
อืมอืม อืม
อืม
แต่งแล้วก็แซ่บเด้อ อย่าว่าเด้อ
หน้าใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยเดี๋ยวเอาอันนี้ก็สั่งปลาส้มเขาไปด้วยจ้า แล้วก็แถมด้วยลูกชิ้น พี่เอากี่ตัวจ้า
ใช่หนูเนี่ยเครื่อง
ขอบ้างขอบ้าง
อืมอืม
ขอถ่ายบ้าง นะ
อืม
ขนมจีนน้ำยา
อืม
โอ้ภาพหมัวไหมเนาะ กูเทนอภิถิตค่ะ
หนูว่าฮะ
อืม ปกติเนี่ยผม
อ๋อหนู
นี่จะ
เขาถ่ายเป็น
เขาเรียกว่า
ให้เห็น
เขาเรียกว่า
มีเส้นแล้วใช่ไหม
อยากอยู่
โอ้ย
ถ่ายเส้นแล้วบ่เจ้า
อ่ะอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุข
พี่ละอ้อถ่ายเส้นแล้วบ่
จ้า หายแล้วจ้า
ถ่ายแล้วโอเค
ไป